ถอดรหัสการตลาดแบบดิจิทัล Google Facebook สร้างยอดขายได้อย่างไร ติดตามวันนี้
สวัสดีค่ะ มิ้นท์พิมพ์สิทธิ์ทองร่มโพค่ะ
ผมสรกล อดุลยานนท์ครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการฟาสต์ฟู้ดธุรกิจ
รายการที่จะนำเรื่องราวที่น่าสนใจในการทำธุรกิจมาเล่าให้ฟังแบบง่ายๆ พร้อมแรงบันดาลใจดีๆในการใช้ชีวิตค่ะ วันนี้อารมณ์ดีค่ะพี่ตุ้ม
ครับ
มีหนังสือมาแจกค่ะ
ครับ
หนังสืออารมณ์ดีกับชีวิตของพี่ตุ้มนะคะ
ครับ
ถ้าแฟนๆรายการฟาสต์ฟู้ดธุรกิจอยากได้หนังสือเล่มนี้นะคะ ง่ายมากๆค่ะ เพียงพิมพ์ FF เว้นวรรคตามด้วยชื่อและนามสกุล ส่ง SMS มาที่เบอร์ 4838343 เริ่มตั้งแต่ตอนนี้จนจบรายการมีให้ทั้งหมด 10 เล่มค่ะ พี่ตุ้มคะ เราฟังเรื่องของพี่พลไปแล้ว
ตื่นตาตื่นใจมาก ใครจะไม่นึกว่าครับว่าลิฟต์บ้านยังขายได้
รถด่วนก็ยังขายได้ใน Google แต่มิ้นนะคะเป็นคนหนึ่งค่ะที่ไลฟ์สไตล์มิ้นเนี่ยเวลาจะซื้อของต้องเปิด Google ก่อน
ผมก็เหมือนกัน ผมก็จะเข้าดูตลอดเลยว่า ถ้าสมมติจะซื้อจะขาย หรือจะอยากรู้เรื่องอะไรก็จะเข้าผ่าน Google หมด แล้วกลายเป็นจุดเริ่มต้นของคนในยุคสมัยนี้
มันทำให้คนตัดสินใจวินาทีสุดท้ายที่ Google นะคะมิ้นว่าบางทีเพราะบางทีเราอ่านรีวิวถ้ารีวิวไม่ดีเนี่ยเปลี่ยนใจนะคะ
ครับ ที่น่าสนใจก็คือว่าถ้าพฤติกรรมผู้บริโภคอย่างเราเป็นแบบนี้เนี่ยครับพฤติกรรมของผู้ขายเนี่ยก็ต้องเลาะตะเข็บตาม คือรู้ว่าเราค้นแบบนี้แล้วเราจะเจอ ถ้าเขาไปโผล่มาให้เราเจอเมื่อไหร่เราจะซื้อเขาฉะนั้นสิ่งที่เขาต้องคิดก็คือว่าเขาจะทำตัวยังไงให้มาโผล่ตรงเนี้ยพอเราค้นไปแล้วก็เจอเขาเลย
ซึ่งช่วงหน้าพี่พลจะมาเล่าให้เราฟังใช่ไหมคะ
ครับ
ช่วงหน้ากลับมาพบกับคุณพลจาก iTop Plus ค่ะและช่วงนี้เราจะมาดูเทคนิคกันค่ะว่าถ้าเราอยากทำการตลาดออนไลน์ผ่าน Google และ Facebook เราต้องทำยังไงกับพี่พลกัมพล ธนาปัญญาวรคุณค่ะจาก iTop Plus ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
พี่พลคะต้องเล่าแล้วค่ะว่าถ้าอยากสร้างมูลค่าของสินค้าหรือว่าแบรนด์จาก Google และ Facebook ต้องทำอย่างไรบ้าง
อย่างนี้ก่อนครับ เรามาพูดถึงทีละตัวก่อน คือ Google ก่อน Google เนี่ย คนทำโฆษณา Google ไม่เข้าใจกลไก Google ต้องเข้าใจกลไกเขาก่อน
Google คือ Search คำใช่ไหมคะ
Search ใช่ครับ ต้องเข้าใจว่า Google โฆษณาเป็นคำ สมมุติว่าพี่ตุ้มโฆษณาว่าขายแอร์กับพี่ตุ้มพิมพ์หมายว่าขายแล้วเว้นวรรคแอร์
ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน
มันต่างกันยังไงครับ
ต่างกันคืออย่างนี้ครับต้องบอกก่อนว่า Google เนี่ยใช้คำค้นหานี่แหละเป็นตัวบอกกลุ่มเป้าหมายสมมุติผมขายเฟอร์นิเจอร์
ค่ะ
ถ้าผมโฆษณาคำว่าขายเฟอร์นิเจอร์ถูกคนค้นจะเป็นคนที่ซื้อบ้านหลังแรก
อ๋อ
ถ้าผมพิมพ์คำว่าขายเฟอร์นิเจอร์นำเข้าคนค้นเป็นใคร มัณฑนากร
อืม
สถาปนิก
อ๋อ
หรือบ้านเศรษฐี
อืม
ถูกไหมครับ แต่ถ้าบอกว่าขายเฟอร์นิเจอร์สำนักงาน
ครับ
คนค้นเป็น
คนที่ทำออฟฟิศ
จัดซื้อไม่เจ้าของนี่นะ
อ๋อจะซื้อ
อ๋อจัดซื้อ
ใช่ครับแต่ถ้าเกิดค้นคำว่าเฟอร์นิเจอร์สำนักงานมือสองคนค้นคือเจ้าของธุรกิจ
กิจที่เริ่มต้นส่วนใหญ่เริ่มต้นใหม่
เห็นไหมครับ
โอ้ไม่เคยคิดเลย
แค่เฟอร์นิเจอร์คำเดียวอะคุณได้ละสี่นี่คุยกันเรื่อยๆนี่ได้สี่กลุ่มเป้าหมายนะครับ
ครับ
ค่ะ
อย่างนั้นถ้าเราเป็นเว็บไซต์เราต้องเข้าใจอันนี้ก่อน
ใช่ครับ
เพื่อที่เอาหาคำในเว็บไซต์เพื่อที่กำหนดว่ากลุ่มเป้าหมายถ้าค้นจะเจอเรา
ใช่ครับเว็บตอนนี้ทุกๆเว็บไซต์ต้องบอกว่าตัวเองขายใครใช่ไหมครับไม่แบบอยู่ดีขายไปสเปะสปะไปหมดเพราะวันนี้ทุกคนคนเว็บไซต์ทุกคนเชื่ออย่างหนึ่งว่าเจ้าของเว็บไซต์คือ specialist ในด้านนั้นทีนี้พอเข้าใจกลไกเสร็จปุ๊บใช่ไหมครับสิ่งอันดับต่อมาคือเราต้องรู้ว่า Google เนี่ยมีโฆษณาอยู่2แบบคนจะงงกันเขาเรียก SEO กับ Google AdWords
คืออะไรล่ะครับ
SEO
กับ Google AdWords SEO ก็คือเอาง่ายๆ SEO คือการทำเนื้อหาตัวเองให้ขึ้นหน้าแรก Google
อ๋อถ้า search แล้วมันจะขึ้นมาต้น
ต้นมาต้นๆแต่อยู่ทางฝั่งซ้ายอยู่ข้างอยู่ใต้โฆษณาซึ่งแบบเนี้ยข้อดีคือไม่เสียเงินให้ Google แม้แต่บาทเดียว
นอกจากเรื่อง SEO แล้วมีอะไรไหมครับ
มีเขาเรียก Google AdWords เขาเรียกการทำโฆษณาบน Google คืออยู่ด้านขวากับด้านบนอันเนี้ยเสียค่าโฆษณา
อ่า
Google เสียเมื่อมีคนคลิกไม่คลิกไม่เสียเงินทีนี้ปุ๊บอะสิ่งที่คนจะกังวลสุดคือแล้วถ้าเกิดมีคนคลิกไปเรื่อยๆเป็นล้านคลิกฉันไม่ต้องเสียล้านบาท
คลิกแกล้ง
ใช่ใช่
เหมือนเป็นคู่แข่งเราไปคลิกคลิกคลิก
ผมเป็นคู่ ผมเป็นคู่แข่งมิ้นแข่งทำสินค้าผมก็แกล้งคลิกเสียเงินไปเสียเงินไป
Google คิดให้เป็น1คลิกครับ
เอ้าดูยังไงครับ
เอาแล้วรู้ได้ไง
ถ้าสมมุติว่าตรงนี้เป็นออฟฟิศเดียวกันแล้วมีลูกน้องอีก10คนเป็นออฟฟิศเดียวกันให้คลิก
ครับ
ค่ะ
โฆษณาเนี่ยที่เดียวกัน Google จะจับได้ว่านี่คือที่เดียวกัน Google จะนับให้เป็น1คลิก
ทำไมมันฉลาดอย่างนี้วะ
มาก
แต่ถ้าพี่ตุ้มโทรหาเพื่อนที่อยู่สุรินทร์คลิกหนึ่งภูเก็ตคลิกหนึ่งเชียงใหม่คลิกหนึ่งอันเนี้ย Google จับไม่ได้
คือถ้ากล้าลงทุนอย่างนี้
คือ
ใช่
ก็ปล่อยเข้าไป
พี่ตุ้มก็ต้องเลือกว่าจะเสียค่าคลิกหรือว่าจะเสียค่าโทรศัพท์
ใช่ ค่าโทรศัพท์ เพราะค่าโทรศัพท์แพงค่าคลิก
ค่าคลิกแพงไหมครับ
ค่าคลิกปัจจุบัน Google ประกาศว่าเมืองไทยเนี่ยอยู่ประมาณถูกสุดประมาณ30 สตางค์
ต่อหนึ่งคลิก
ต่อ1คลิก ถ้าที่ผมทำในธุรกิจเนี่ยมีบางธุรกิจที่สูงสุดตอนนี้ที่ผมทำสูงสุดอยู่70 บาท
คลิกเดียว
คลิกเดียวครับซึ่งอันธุรกิจเนี่ยผมทำตั้งแต่วันแรกคลิกละ20
โอ้
บาทแล้วเขาก็สู้กันไปเรื่อยๆแล้วไม่ใครยอมกัน
ที่แพงที่ถูกนี่มันขึ้นอยู่กับอะไรครับ
ขึ้นอยู่หนึ่งจำนวนคนที่เข้ามาประมูลคำคำนั้น
อ๋อประมูลคำ
ใช่ครับพี่ตุ้มให้10 บาทมินให้11 บาท
โอ้โห
ใช่ไหมครับมินก็ได้ขึ้นก่อน
ก็ไอคนที่แพงที่สุดก็จะได้อยู่ก่อน
ใช่ครับนี่คือหลักการเบื้องต้น
อืมครับ
ฉะนั้นธุรกิจที่บอกว่า70 บาทนี่คือเขาสู้กันแบบเขารู้ว่าทุกๆคลิกเขากำไรหมดความเจ๋งของอันนี้คืออะไร Google กำลังบอกว่าเสียค่าโฆษณามองว่าเงินค่าโฆษณาเป็นการลงทุน
มีคำต้องห้ามของ Google ไหมครับในการ search คำเกินจริงหรืออะไรทำนองนี้มีไหมครับ
อย่าง นี้ครับ Google เนี่ยไม่รับทำสินค้าบางชนิดไม่รับทำนะครับ Google ไม่รับทำอะไร
ครับ
1 สิ่งผิดกฎหมาย
ครับ
2 สินค้ายาที่ไม่มีใบอย.
อืม
ไม่รับอาวุธไม่รับ
ครับ
นะครับอุปกรณ์ทางเพศต่อให้มีใบอย.ถ้าโจ๋งครึ่มก็ไม่รับ
อืม
โฆษณาเกินจริงไม่รับอย่างเช่นสวยใสใน7 วัน
อ๋อไม่อย่างนี้ไม่ได้อะ
ต้
7 วันนี้ขึ้น Google ไม่ได้
องลบคำว่า7 วันออก
สวยใส1 สัปดาห์
ไม่ได้
สวยใจ
7 วัน ครับ
ไม่ได้ครับต้องตัดตัวเลขออกให้หมด โฆษณาเกินจริงไม่ได้สวยใสหน้าเด้งได้หน้าเด้ง
อืม
Google บอกว่าเป็นจริงแต่ถ้าสวยใสเหมือนดังนางฟ้าไม่ได้
อืม โอ้โหฉลาด
อ้าวนางฟ้า
เพราะนางฟ้าไม่มีจริงบนโลก
อย่างนี้
โอ้
โอ้โหอย่างนี้เลยเหรอ
ย
จริงครับ เมื่อสัก 2-3 ปีแล้วเนี่ยเราเคยมีเคสหนึ่ง
ครับ
ลูกค้าทำสปาเขียนในสปาว่าวารีบำบัด
อ้าวก็คำปกตินะครับ
Google แท็กคำว่าบำบัดครับ Google นึกว่าเป็นยาเสพติดปิดโฆษณา
บำบัด
ใช่ครับแล้วเราก็ต้องคุย Google ว่าคำว่าวารีบำบัดเนี่ยเป็นอีกคำหนึ่งซึ่งเกี่ยวสปา
งั้น Google ก็จะเรียนรู้คำคำนี้แล้ว
ใช่ครับเรียนรู้คำคำนี้จากปัญหาลูกค้าแล้ว Google ก็ฉลาดขึ้น
โอ้แปลว่า Google นี่ก็คือเรียนรู้จากความผิดพลาดของเรา
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็มาเป็นความรู้เขาเองไม่เสียเงิน
ใช่ครับผม
ใช่ค่ะเดี๋ยว
อีก
ใช่ครับไม่เสียเงิน
นี้เวลาพิมพ์เข้าไปฟุ้งฟิ้งเนี่ย Google เข้าใจแล้วนะคะว่า
จริงเหรอ
ใช่ครับเร็วครับพวกนี้มันคือมันคิดทุกวันครับมันเป็นโปรแกรมอัจฉริยะไปแล้วครับเป็นเครื่องจักรอัจฉริยะ
พี่ตุ้มเคยค้นคำว่าหนุ่มเมืองจันท์ไหมคะ
เคยครับ
เจออะไรบ้างคะ
เป็นประจำประเภทเจอคือนอกเหนือจากเนื้อหาบทความแล้วก็จะเจอข่าวที่เวลาเขาพาดหัวเป็นคนเมืองจันท์เขาจะพาดหัวหนุ่มเมืองจันท์ประเภทว่าหนุ่มเยอรมันมาสู่ขอหนุ่มเมืองจันท์ มีจริงครับ
แต่จริงๆแล้ว Google นี่ทำให้เหมือนกับหาคู่เหมือนคนแบบที่อยากซื้อของหนูก็บอกว่าคนแบบที่อยากซื้อของก็ไปเจอคนที่อยากจะขายของถูกไหมคะ
สมมติว่ามิ้นเงี้ย ครับ
แล้วก็หาคู่จริงได้ด้วย
สาวสวยอายุ25ต้องการชายหนุ่มอย่างเงี้ย
เจอเลยครับเจออาชีพอะไรสมมติมิ้นวันนี้มิ้นบอกหาแฟนเจออะไรครับเจอ
ค่ะ
matchmaker
หาคู่ออนไลน์
ใช่ครับแล้ววันนี้ต้องบอกว่าเป็นธุรกิจที่เติบโตขึ้นเรื่อยๆนะครับ
แล้วได้ผลไหมคะ
ได้ผลหรือเปล่าไม่รู้แต่
สีหน้ามิ้นตื่นเต้น ดีใจมากเหมือนค้นพบอะไรบางอย่างในชีวิตนี้
แล้วบอกผมมีเพื่อนคนหนึ่งเขามีเพื่อนทำธุรกิจ matchmaker
ครับ
เขาบอกวันนี้มีผู้หญิงที่ว่าสวยรวยเก่งเนี่ยเขาบอกว่าคงค้างเยอะมากในประเทศไทย
ใช้คำว่าคงค้างเลยเหรอ
มิ้น อาจจะคงค้างอยู่
คงค้างอยู่สูงด้วย อยู่บนคาน
อาจจะต้องมีการค้นพบว่าอยากเจอผู้ชายมือสองเนี่ยได้
แล้ว Facebook อะคะพี่พล
Facebook วันนี้เรามีทำการตลาดเนี่ยต้องทำอยู่ 2 แบบ 1 ทำโฆษณาบน Facebook กับ 2 เลยคือทำเนื้อหาบน Facebook Fanpage หรือตอนนี้ที่เขากำลังมาแรงเขาเรียก Content Marketing Content Marketing คืออะไรก่อน Content Marketing ไม่ใช่ว่าโพสต์ไปเรื่อยๆนะครับ
ครับ
Content Marketing คือการทำการตลาดผ่านเนื้อหาดีๆไปสู่กลุ่มเป้าหมายเรา ง่ายๆเขาบอกว่าการทำ Content Marketing ให้เรานึกว่าเราเหมือนเป็นเจ้าของรายการโทรทัศน์หนึ่งรายการรายการโทรทัศน์ที่ดีเป็นยังไงหนึ่งเนื้อหาดี
ค่ะ
นะครับอย่างรายการฟาสต์ฟู้ดธุรกิจนี้เนื้อหาดี
ดีมาก
ถูกไหมครับ
พูดจาดีมาก
<laughs> น่าเชื่อถือสุด
นะครับ เนื้อหาดีนำเสนอก็ต้องดีนำเสนอดีเสร็จปุ๊บมีกิจกรรมให้เล่นก็ดีนะครับไม่ใช่ว่ามีกิจกรรมตลอดเวลาที่สำคัญที่สุดรายการโทรทัศน์ดีสิ่งที่เราไม่ชอบมากที่สุดคือโฆษณาฉะนั้นต้องมีโฆษณาน้อยๆแต่
ครับ ใช่
แอบโฆษณาไปสังเกตว่าคนที่ทำแฟนเพจดีๆจะไม่โฆษณาตรงๆจะพูดเรื่องทั่วๆไปแต่แฝงนิดหน่อยและต้องรู้สึกว่าเรากับเขาเนี่ยเป็นคนในกลุ่มเดียวกันอาทิเช่นอย่างเช่นว่าก๋วยเตี๋ยวคุณอ้ออันนี้เป็นคนที่บอกว่าดังจากทำ Facebook จริงๆ เขาดังเนี่ยไม่ใช่ว่าอยู่ดีเขาโพสต์แล้วดัง
ครับ
เขาคิดผมเชื่อเขาคิดก่อนคือเขาจะถ่ายภาพที่
เซ็กซี่หน่อย
เซ็กซี่หน่อยถ้าเซ็กซี่หน่อยนะครับ
แสดงว่าพี่ตุ้มเปิดดูบ่อยนะคะ
ใช่ครับใช่ไหมแต่ทีนี้ปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นมาในเพจของพี่อ้อคืออะไรนอกจากที่เขาถ่ายภาพเซ็กซี่เซ็กซี่แต่อีกมุมหนึ่งคือเขาเขียนเนื้อหาเช่นว่าวันนี้เขาขายลาบวุ้นเส้นปลาหมึกเขาจะโฆษณาลาบวุ้นเส้นปลาหมึกว่าลาบวุ้นเส้นปลาหมึกเขาดีเขาจะเขียนยังไงถ้ามีคนอื่นเขียนลาบวุ้นเส้นปลาหมึก80 บาท
ค่ะ
ครับ
นะดีนะอร่อยจังอันนี้ไม่เขาเขียนว่าลาบวุ้นเส้นปลาหมึกวุ้นเส้นหายไปไหนช่วยหาหน่อยคำถามคือทุกคนเฮ้ยวุ้นเส้นหายไปไหน
ก็แปลว่าปลาหมึกเยอะ
ปลาหมึกเยอะ แล้วถามว่าทุกคนรู้สึกไหมไม่ได้รู้สึกว่าขายตรงๆแต่ซึมไปโดยไม่รู้ตัวการทำ content marketing คือการซึมสินค้าไปโดยไม่รู้ตัวทุกคนรู้สึกมันถูกแฮะปลาหมึกเยอะแต่ไม่ได้บอกตรงๆว่าปลาหมึกเยอะ
ครับ แล้วอย่างแฟนเพจของคุณตันที่มีคนตั้ง5 ล้านกว่าคนนะครับ
ต้องถามว่าคุณตันเนี่ยต้องบอกว่าเป็นแบรนด์แรกๆในประเทศไทยที่สามารถทำแบรนด์แล้วมีล้านไลค์ถามว่าแล้วคุณตันเนี่ยจุดเด่นของเขาคืออะไรถ้าเรามองเขาเป็นสินค้าชิ้นหนึ่งเนี่ยคุณตัน positioning ก็คือเขาเป็นนักธุรกิจที่ใจดี
ครับ
ใจป้ำแล้วชอบคืนกำไรกับสังคม ถามว่าทำไมเขาทำผมคิดเองนะผมไม่ได้คุยคุณตันแต่ผมรู้ว่าโดยธุรกิจชาเขียวเวลาวางบนเชลฟ์แล้วมันมองความแตกต่างไม่ออกสิ่งเขาทำคืออะไรวันนี้คือเขาบริจาคเพื่อสังคมตลอดเวลาถามว่าคนรู้สึกไหมคนรู้สึกครับคนรู้สึกเพราะอะไรตอนน้ำท่วมเขาก็ช่วยแล้ววันนี้คุณลองดูคุณตันดิครับโดยสุดท้ายแล้วการทำ content marketing ดีคือคนจะมาปกป้องแบรนด์ถ้าเราพูดเรื่องแฟนเพจผมกล้าบอกได้ว่าแฟนเพจดังๆไม่มีแฟนเพจไหนไม่ถูกด่าแต่ถูกด่าแล้วมีคนตอบแทนคุณไหม
อันนั้นคือจุดหัวใจของเรื่องนี้เลย
หัวใจ ใช่ครับคุณอ้อเนี่ยถ่ายรูปเซ็กซี่เนี่ยเวลาว่าปุ๊บก็มีคนบอกก็เรื่องของ
แฟนเพจมาปกป้อง
เขาเขาไม่ทำอะไรน่าเกลียดก็เขาอยากถ่ายภาพ
ค่ะ
แสดงว่านอกเหนือจากแฟนเพจทำหน้าที่ในการประชาสัมพันธ์แล้วเป็นหน้าที่ในการสื่อสารระหว่างกันไม่ใช่ดูแค่ไลค์เฉยๆดูคนที่มาให้ความเห็นด้วยและถ้าได้ความเห็นในการปกป้องด้วยก็แปลว่า
ใช่ครับ โอ้ที่สุดแล้วครับ
บรรลุวัตถุประสงค์แล้ว
โอ้ที่สุดแล้วครับไปเพราะเป็นความเห็นที่หายากที่สุดสังเกตได้เลยครับว่าแฟนเพจคุณอ้อหรือแฟนเพจคุณตันเนี่ยจะมีคนปกป้องเสมอ
เวลาแฟนเพจมีคนกดไลค์เยอะๆเมืองไทยมีการซื้อไลค์ด้วย
เมืองไทยมีการซื้อไลค์ครับต้องบอกก่อนว่าแฟนเพจเนี่ยสิ่งแรกที่คนกลัวสุดคือมีคนไลค์ในแฟนเพจน้อยคนก็เลยจะซื้อไลค์ 30,000 ไลค์ 3,000 บาทอันนั้นอย่าซื้อนะครับเพราะว่าเป็นไลค์ผีประเด็นที่2 Facebook เคยบอกผมว่าประเทศไทยเป็นประเทศเดียวที่ซื้อไลค์กันแบบนี้ ผิดนะครับ
คือประเทศอื่นในโลกเนี่ยไม่มีใครซื้อไลค์เลย
ใช่ครับผมแต่ผมไม่รู้วิวัฒนาการถึงเขาหรือยังนะ
ค่ะ
แล้วก็จริงๆแล้วผมจะบอกว่าไลค์เยอะน้อยไม่สำคัญเท่ากับไลค์ที่เขารักคุณ
แล้วในแง่แฟนเพจที่มีเยอะๆขึ้นมาเนี่ยนะครับสมมติผมมีอยู่ 60,000 ผมรู้สึกว่าเอ๊ะผมเขียนอะไรไปปั๊บ 60,000 ได้เห็นนี่จริงไหมฮะ
ได้เห็นไม่ครบ 60,000 ครับเบื้องต้นปัจจุบันเนี่ย Facebook เนี่ยเขาบอกว่าเขาจะให้เริ่มต้นประมาณสัก 1-2% ก่อน
อ๋อ
1%
1-2% ประมาณอย่างพี่ตุ้มเนี่ยถ้า 60,000 ก็อยู่เห็นประมาณสัก600 ก่อนแต่ถ้าเนื้อหาดีเขาจะค่อยๆกระจายออก
ครับ เขาจะดูยังไงครับเนื้อหาดี
หนึ่งเลยค่อยๆดูเลยว่า
คนที่มากดไลค์
กดไลค์ผมว่าตอนนี้ไม่ค่อยเป็นประเด็นมากเขาสมมติพี่ตุ้มกดมีรูปภาพเขาจะดูว่าคนคลิกรูปภาพนี้เยอะไหม
ค่ะ อ๋อ
มีคนแชร์เยอะไหม มีคนเข้าคอมเมนต์เยอะไหมไลค์ปัจจุบันเนี่ยผมเชื่อว่า Facebook เขาน่าจะให้ค่าน้อยลงเพราะว่าวันนี้คนเห็นอะไรก็ไลค์หมด
งั้นจริงๆพี่พลกำลังจะบอกว่าจำนวนคนที่กดไลค์แฟนเพจ
ไม่สำคัญเท่ากับคนที่เป็นคนไลค์แล้วมีคุณภาพ
มีคุณภาพ
อันนี้สำคัญมากนะครับ
เหมือนคนที่มีเพื่อนเพื่อนเยอะไม่สำคัญเท่ากับว่าเพื่อน
ครับ ยืมเงินได้ไหม
อ๋อ
อ้าวไม่ใช่เหรอ คุณภาพผิดใช่ไหม นอกเหนือจาก Google เว็บไซต์ Facebook มีเครื่องมือการตลาดอะไรทางดิจิทัลอีกบ้างครับ
จริงๆ ตอนนี้นะครับที่คนเขาสนใจ Instagram
ฝากร้านกันเยอะมาก
Instagram ต้องบอกว่าทำยาก
ครับ
หนึ่ง Instagram คุณซื้อ follower ไม่ได้ฉะนั้นเนี่ยคนทำ Instagram มักจะต้องเป็นคนที่แบบ
ดังจริงๆ
ต้องมีวิญญาณแห่งความเป็นเซเลบต้องมีมุมถ่ายภาพสวยต้องมีวิธีการต่างๆแท็กเพื่อเล็กก็แล้วแต่
ครับ
มันก็เลยเกิดปรากฏการณ์ฝากร้าน วันนี้ LINE กำลังมา
อืม
LINE เนี่ยคุณจะทำเป็นลักษณะ Official LINE คงไม่มีตังค์นะครับแต่วันนี้คนเริ่มซื้อขายของแล้วคุยกันผ่าน
ค่ะ
LINE เยอะขึ้นและจริงครับวันนี้ผมเองก็เริ่มให้ลูกค้าคุยผ่าน LINE ละ ลูกน้องผมทุกคนเวลาคุยลูกค้าก็ขอ
อืม
LINE ลูกค้าก็ขอ LINE ลูกน้องผมแล้วคุยกันฉะนั้น LINE วันนี้เนี่ยเป็นช่องทางหนึ่งที่คั่นระหว่างอีเมลกับโทรศัพท์เพราะโทรศัพท์คนจะไม่กล้าอีเมลก็จะช้า
ครับ
LINE จะรู้สึกว่าเร็วและรู้สึกว่าคุยได้ทุกเรื่อง
ครับ
แล้วส่งข้อมูลง่ายด้วยนะคะคือมิ้นก็เคยซื้อของผ่านไลน์
ใช่ครับ ใช่ไหม
<laughs> คือถ้าเราพิมพ์ถามไปใช่ไหมคะเขาจะมีมาเป็นรูปภาพเลยค่ะพี่พลมีรายละเอียดครบหมดทุกอย่างเลยตั้งแต่สินค้าเขาขายอะไรบ้างรายละเอียดการโอนเงินอะไรนี้คือครบหมดเลย
ใช่ ใช่ครับเขาเรียกเป็น pattern ครับเพราะเขามีคำถามที่ถูกถามเป็นประจำแล้วส่งแล้วประเทศไทยเป็นหนึ่งในไม่กี่ประเทศที่ชอบไลน์วันนี้เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญเพราะวันนี้การตลาดออนไลน์มันทำให้คนที่มีเงินหมื่นล้านกับมีคนที่มีเงินหลักหมื่นบาท
เท่าเทียมกัน
เท่าเทียมกันทำการตลาดได้เหมือนกัน
อ๋อ
ถูกไหมครับเพราะเมื่อก่อนคนหมื่นบาททำอะไรไม่ได้เลย
ครับ
ทำได้แค่ป้ายเล็กๆ
พี่พลคะแล้วเทรนด์ของการตลาดออนไลน์ในอนาคตจะเป็นยังไง
ในอนาคตถ้าในประเทศไทยนะครับถ้าที่เขาจับมาได้คือว่าประเทศไทยเนี่ยมีการใช้งบโฆษณาบนตลาดออนไลน์เนี่ยอยู่ประมาณสัก 4% ของงบโฆษณาทั้งประเทศในขณะที่เมืองนอกเนี่ยใช้ประมาณสัก 20 กว่าเปอร์เซ็นต์ฉะนั้นแปล
แสดงว่าประเทศไทยจะโตได้อีก
เยอะครับ
แล้วถ้ามินเป็นคนที่ทำธุรกิจเล็กๆอยู่แล้วอยากที่จะเข้ามาในการตลาดออนไลน์ถ้าให้พี่พลแนะนำเข้าช่องทางไหนก่อนดี
เข้าช่องทางที่ได้ยอดขายเร็วสุดคือ Google อันนี้วันนี้ยังเป็นอย่างนี้อยู่เพราะ Google มันคนอยากซื้อคนอยากขายเจอกัน
ได้
และวันนี้เราก็ได้ฟังข้อคิดดีๆจากพี่พลนะคะ เชื่อว่าใครทำธุรกิจอยู่ห้ามพลาดเลยนะคะ ตลาดออนไลน์น่าสนใจมากๆ ต้องขอบคุณพี่พลกัมพล ธนาปัญญาวรคุณจาก iTop Plus ค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
ะ
ผมขอบคุณมากครับ
และช่วงหน้ากลับมาพบกับพี่ตุ้มพร้อมข้อคิดดีๆค่ะ
คนทำโฆษณา Google ไม่เข้าใจกลไก Google ต้องเข้าใจว่า Google โฆษณาเป็นคำ
มันต่างกันยังไงครับ
ต่างกันคืออย่างนี้ครับต้องบอกก่อนว่า Google เนี่ยใช้คำค้นหานี่แหละเป็นตัวบอกกลุ่มเป้าหมาย สมมุติผมขายเฟอร์นิเจอร์
ค่ะ
ถ้าผมโฆษณาคำว่าขายเฟอร์นิเจอร์ถูกคนก็จะเป็นคนที่ซื้อบ้านหลังแรก
อ๋ออย่างนั้นถ้าเราเป็นเว็บไซต์เราต้องเข้าใจอันนี้ก่อน
ใช่ครับ
พี่ตุ้มเคยค้นคำว่าหนุ่มเมืองจันท์ไหมคะ
เคยครับ
เจออะไรบ้างคะ
หนุ่มเยอรมันมาสู่ขอหนุ่มเมืองจันท์ <laughs> มีจริงครับ
พี่ตุ้มคะพี่พลเล่าเคสที่เราไม่เคยฟังอีกแล้ว Google ไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าเราต้องคิดคำในการโฆษณา Google เยอะขนาดนี้
ครับแล้วก็คำคำหนึ่งมันหมายถึงกลุ่มเป้าหมายหนึ่งคำคำหนึ่งหมายถึงกลุ่มเป้าหมายหนึ่งโอ้โหไม่ธรรมดาเลย
แต่ฟังแล้วนะคะมิ้นอยากกลับไป Google ชื่อตัวเองค่ะพี่ตุ้มอยากรู้ว่าจะเจออะไรบ้าง
ระวังแล้วกันเจอแบบผมบ้างล่ะ
มีหนุ่มต่างชาติมาขอหนุ่มเมืองจันท์แต่งงาน
ครับเรื่องราวของคุณพลเนี่ยที่เล่ามาทั้งหมดเนี่ยผมนึกถึงการเปลี่ยนแปลงของธุรกิจถ้าธุรกิจไหนก็ตามทีนี่ยังติดกับดักความสำเร็จเดิมคือสำเร็จแบบเดิมก็ทำแบบเดิมแบบเดิมแบบเดิมแล้วคิดว่าโอเคละ
ค่ะ
พอละใช้ได้ละวันนี้แหละครับผมว่าหลายคนต้องคิดใหม่ละเพราะถ้าติดกับดักความสำเร็จเดิมเนี่ยโลกยุคใหม่มันหมุนเร็วมากนะครับมันจะเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วผมนึกถึงเฮียฮ้อ
RS
RS ครับ เฮียฮ้อเนี่ยเป็นคนที่เปลี่ยนระบบจากการที่เราซื้อเป็น CD มาเป็นดาวน์โหลดเพลงจากเดิมที่ธุรกิจที่เริ่มแย่ก็ดีขึ้นเรื่อยๆ
อ๋อใช่
เขาเคยบอกผมบอกว่า digital marketing เนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากและเป็นอาวุธที่ทันสมัยถ้ายังไม่ใช้อย่าคิดถึงชัยชนะ ที่เขาทำประสบความสำเร็จอันหนึ่งก็คือการที่เปลี่ยนจากการดาวน์โหลดเพลงธรรมดาเป็นบุฟเฟ่คนไทยนี่แพ้บุฟเฟ่
จริงอะ <laughs>
พอบุฟเฟ่มาเมื่อไหร่เนี่ยเกิดขึ้นมาทันทีเลยครับก็คือว่าคนรู้สึกว่าจ่ายราคาเดียวกี่เพลงก็ได้เนี่ยครับก็คือว่าถ้าเรากล้าพลิกเปลี่ยนธุรกิจกล้ายอมรับความเปลี่ยนแปลงว่ามันเกิดขึ้นแล้วรู้จักมันอย่าไปรังเกียจมันทำความคุ้นเคยกับมันสักนิด Google ที่เราเคยใช้เป็นประจำพลิกกลับมาในฐานะของคนค้าขายว่าเมื่อคนซื้อทำแบบนี้คุณจะเลาะตะเข็บได้ยังไงคือวิธีการคิดเนี่ยมันเหมือนกับช่างตัดเสื้อครับถ้าเราดูว่าสวยไม่สวยนั่นดูแบบผู้ซื้อแต่ถ้าดูแบบช่างตัดเสื้อด้วยกันว่าแบบนี้สวยจังก็มาเลาะตะเข็บดูว่าเขาตัดยังไงทำยังไงเช่นเดียวกันเมื่อผู้ซื้อคิดแบบนี้ผู้ขายก็มาเลาะตะเข็บว่าอ๋อเขา search คำแบบนี้นี่เองฉะนั้นเราใช้วิธีการนี้มันถึงขายของได้
ค่ะ
ผมนึกถึงคำของแจ็คเวลแจ็คเวลนี่เป็น CEO ที่ถือว่าดังที่สุดคนหนึ่งของโลกเขาเคยพูดคำหนึ่งว่าจงเปลี่ยนแปลงก่อนถูกบังคับให้เปลี่ยนแปลง
โอ
ถ้าธุรกิจยังคิดแบบเดิมไม่เปลี่ยนแปลงแล้ววันหนึ่งคุณจะถูกบังคับให้เปลี่ยนแปลง
้ พูดแล้วนะนึกถึงเรื่องของการฝากร้านว่าเดี๋ยวนี้โลกออนไลน์ทำให้คนมาค้าขายอยู่ในออนไลน์เยอะมาก
ครับ ครับ
มิ้นกับพี่ตุ้มเนี่ยไม่มีร้านให้ฝากรายการด้วยกันค่ะฝากรายการฟาสต์ฟู้ดธุรกิจนะคะทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ค่ะเวลา
ครับ
11:30 น.หรือติดตามได้ที่เพจของรายการด้วยนะคะที่ www.facebook.com/ffontv เข้ามาพูดคุยกับพี่ตุ้มและมิ้นได้ค่ะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ